ความรักที่ยอดเยี่ยมมาจากสองสิ่งนี้ ข้อหนึ่ง ชื่นชมในความเหมือนความรักนะคะ อ่า มันไม่มีอะไรที่แบบตายตัวใช่ไหมคะ แต่ความรักที่ยอดเยี่ยมเนี่ยต้องชื่นชมในความเหมือนของกันและกัน อย่างเช่น ชอบตกปลาเหมือนกันใช่ไหมคะ ชอบไปท่องเที่ยวเหมือนเหมือนกัน ชอบกินอาหารคล้ายๆกัน ชอบทำกิจกรรมอะไรที่แบบเหมือนเหมือนกัน มีความฝันเหมือนกัน มีเป้าหมายเหมือนกัน ชอบพัฒนาตัวเองเหมือนกันนะคะ แล้วก็ อ่า มีความเหมือนที่แบบเหมือนเหมือนกัน การที่เราเนี่ยชื่นชม ชื่นชอบในความเหมือนของแฟนของเรานะคะ จะทำให้ความรักนั้นเนี่ยยอดเยี่ยม ความรักนั้นเนี่ย อ่า สามารถที่จะอยู่ยั่งยืนยาวนาน แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณเนี่ยมีความเหมือนกัน แล้วคุณไม่รู้สึกว่าคุณชื่นชม คุณยินดีในคู่ของคุณเลยนะคะ จะทำให้ใจคุณรู้สึกว่า เออ ทำไมคู่ของเราเนี่ยถึงเหมือนกับเรามากเกินไปนะ ทำไมไม่ทำอย่างนั้น ทำไมไม่ทำอย่างนี้ อะไรแบบนี้ จะทำให้ใจคุณขาดแคลนนะคะ และทำให้ความรักเนี่ยไม่สามารถที่จะไปต่อได้ ดังนั้นแล้วความรักที่ยอดเยี่ยมนะคะ เราต้องชื่นชมในความเหมือนของแฟนของเรานะคะ ซึ่งการที่เราชื่นชมเขาเนี่ยใจของเราจะมีความสุข และแฟนของเราเนี่ยเขาจะรู้สัมผัสรับรู้ได้ว่าคุณเนี่ยชื่นชอบ ชื่นชมในตัวเขา แล้วก็ภูมิใจที่มีเขาเป็นแฟนนั่นเองค่ะ ข้อสอง เคารพในความแตกต่างในแต่ละคู่ในแต่ละความสัมพันธ์นะคะ มีความเหมือนที่เหมือนกันแล้วนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเรา appreciate เราชื่นชอบมากๆเลยนะคะ ที่แฟนของเราเนี่ยชอบอะไรที่เหมือนเหมือนกันกับเราใช่ไหมคะ แต่มันต้องมีอยู่แล้วที่มีอะไรที่แบบแตกต่างกันใช่ไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่แฟนของเรานะคะ เขามีอะไรที่ไม่เหมือนกันกับเราหรือว่าแตกต่างจากจากเราไปใช่ไหมคะ เราต้องกลับมาให้เกียรติเคารพในความแตกต่างนั้น เพราะการที่คุณเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์กับใครใช่ไหมคะ คุณรู้อยู่แล้วนะคะว่าเขามีความแตกต่างอะไรใช่ไหมคะ เขามีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง เมื่อคุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นั้นแล้ว คุณรักผู้หญิงผู้ชายคนนี้แล้วใช่ไหมคะ คุณเคารพให้เกียรติในความแตกต่างนั้น อย่างเช่น แฟนคุณนะคะ เขาชอบกินเนื้อสัตว์มากๆ ชอบกินเนื้อวัวมากๆใช่ แต่คุณเนี่ยไม่ชอบกินเลย แต่คุณก็เคารพในความแตกต่างนั้น แฟนคุณเขาเป็นคนที่พูดน้อย แต่คุณเป็นคนที่แบบพูดเก่งใช่ไหมคะ คุณก็เคารพในความแตกต่างนั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนเหมือนกันหมดทุกอย่าง แค่เรายอมรับอยู่กับความแตกต่างนั้นอย่างมีความสุข แล้วก็เคารพคู่ของเรา และข้อนี้แหละจะทำให้ความสัมพันธ์คุณเนี่ยยอดเยี่ยมอยู่กันไปแบบยาวนานมากๆเลยนะคะ และถ้าใครตอนนี้มีความสัมพันธ์ มีแฟน หรือว่ามีชีวิตแต่งงานนะคะ ก็ลองเอาสองข้อนี้ไปใช้ดูครุฑเชื่อเลยนะคะว่า ความรักของคุณเนี่ยจะมีความสุขมากๆ โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคู่ของคนอื่นเลยค่ะ ใจของคุณจะมีความสุขรักกันยาวนาน และถ้าใครนะคะอยากปรึกษาส่วนตัวกับคุณนุชนะคะ ก็แอดไปที่ ไลน์ แอด แอด ครูนุชดี้นะคะ แอท เค อาร์ ยู เอ็น ยู ดี ดี วาย นะคะ คุณนุชสามารถแก้ปัญหาชีวิตคู่ปัญหาความรักให้ทุกคนได้ค่ะ ด้วยรักจากคุณนุชค่ะ